สวัสดีครับ
จะพาไป
ครับพอกันอีกแล้วครับกับลูกอีสาน Channel นะครับมื้อนี้เดี๋ยวสิพาไปเก็บเห็ดเผาะนะครับ
ตาตาเข้า
ไปเลยครับ เข้าไปในป่าครับมื้อนี้
แต่ถ้าว่ามีหลาย
แต่ข่าวว่ามีหลาย อาวุธ เอา
เอาละครับมื้อนี้เฮาก็เข้ามาแล้วครับเนาะ
มืดแท
หา
้
กะอันนี้ก็ตอนแรงๆนะครับเนาะ
มาหาตอนเลิกเรียน
มื้อนี้
ไม่ใช่เหรอ
เห็ดเผาะครับ
ในโรงเรียนด้วยนี่
เออ
นี่นี่เห็นอะไรกินได้ไหม
กินไม่ได้
กินไม่ได้ไม่ได้
เห็ดกินรส
นั่นนี่ครับนั่นนะครับนั่นนั่นนั่น
ไหนไหน
นี่ครับนี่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 ครับโอ้
โอ
โอ้
้
สามดอกเลยครับนี่นี่นั่นนั่นแมนเบิดเลยครับปุ่นปุ่นเต็มเลยครับปุ่น
นี่ไง มันไงหญิง นี่นี่นี่นั่นนั่นนั่น
ครับ
เขี่ยเขี่ย
เอาวิธีการนะครับ อุปกรณ์ของเขาคืออย่างครับนี่
ช้อนครับ
ซ่อนครับ
ช้อน
นี่ครับ
ช้อนครับ
เห็ดเพอดีครับนี่
นี่หญิง
โอ้สุดยอดเลย
เขี่ยอย่างนี้ด้วยนะหญิงอุ้ยนี่ไง
เรียกผมว่าเลยตัด
นี่นี่นะครับ
นี่นะครับเห็ดเพาะ
อือหือ
โอ้ยเก็บเห็ดเพาะครับ มาเลยครับเด้อพี่น้อง
อุ้ยนู่นนู่นนู่นเยอะแยะ
เออเยอะแยะเห็นอยู่
นี่ครับ
เธอเขี่ยด้วยนะเบ้
โอ้ยกองเต็มเลยครับนี่
อ่า
มาเลยครับพี่น้องนี่แหละครับ
เฮ้ยผมบ่สิตัด หายมือหมดเลย
นี่เดยวเบ้ขวดด้วยนะเบ้มันมีด้วยนะ
นี่ครับ
อยู่ข้างล่างมีอยู่นะ
เห็ด เห็ดเพาะตัวจริงเสียงจริงครับนี่
อืม ขวดน้ำนี่มันจะมีโผล่ด้วย
นี่ครับ โอ้โหพี่น้องครับ โอ้โหพี่น้องครับคุณน่ะเป็นกอบเป็นกำเลยครับนี่
อืมดินดีเนาะ
อืม
อุ้ยดินดำดีอะ
นี่เด็เห็นไหมเบ้เห็นไหมเห็นไหมเบ้ขวดไปเรื่อยๆ
เขาชอบดินดำ
นี่นี่นี่
ดินร่วน
เห็นอยู่
โอ้นี่นี่นี่ครับ พี่น้องครับ
นี่ไง เห็นหมดแหละ
ครับอ๋อเอาซ่อนขูดขูดนะครับ
นี่
วิธีการเอาซ่อนขูดขูดไปเรื่อยๆครับ
แมน
นี่แหละครับโอ้โห
หาหมูมัน
ครับพี่น้องครับโอ้สุดยอดเลยครับ
นี่
มีหน้าที่เก็บอย่างเดียวครับท้ายเราก็เก็บครับ
นี่ อ่ะ
อืม
อ่ะ
นี่แหละครับ โอ้โห นี่แหละครับ พนักงานเก็บของเราครับ โอ้สุดยอดเลยใส่กางเกงขาสั้นเขาป้าครับพี่น้อง
ยุงกัด
นี่แหละครับ ให้เห็นชัดๆกันเลยครับ
นี่ดิเออแก่หรือยังนี่
นี่ครับ ไม่แก่
นี่ อ่ะนี่
โอ้ยอ่อนๆครับครบเพาะเลยครับ
เออ
นี่เห็ดเพาะหนัง
อืม
เออ
นี่แหละครับพี่น้อง ครับ ลูกอีสาน กินง่ายนะครับ
สารเชน
กินง่ายอยู่ง่ายครับ
หาไงไง
นี่นี่นี่โอ้ย
เออ เขี่ยไปหญิง นี่เด้นี่เด้เขี่ยนี่
นี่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 
รู้สึกว่ามันจะ
นี่เป็นกองเลย
จุกอยู่ตรงนั้นมั้ง
เออ นั่น
เป็นกระจุกเลยครับพี่น้อง
ไปเขี่ยเลยคุณชาย
นี่ครับ โอ้โห
อืม
สุดยอดครับ
โอ้ยขึ้นเป็นกระจุก
นี่อันนี้กระแมนครับ
เหมือนกับอยู่อาคารสองเลยนะ
อืม
อื้อหือสุดยอดครับพี่น้อง
อุ้ยยุงเยอะนั่นเรามา
นี่ครับ ขูดขูดขูดระวังเด้อยุง
ยุงมากัดเราอีกแล้วนะ ยุงยุงมากัดเราอีกแล้ว
อ๋อ ถ้ามันมีมันก็จะ
ใช่
สะหน้าดินเนาะ
อืม
ก็ฝนมันตกไง
มันจะโผล่ขึ้นมาเลย
ตรงนี้มีอีกไหมนี่ มันต้องมีสี่ขวดลงไปหาเรื่อย
นี่ครับนี่อ๋อตัวเป็นหยังคือกระจัดกระจายจังซี่
ว่าไปหาหมก
ๆเออ
มันคือกระจัดกระจาย
เคลียร์ไปเรื่อยๆครับ
พี่ครับ
โอ้ย
พี่ครับพี่น้อง
น้ำปลากับนี่
น้ำปลามีบ่เบะ
เห็นดอกหนึ่ง
เห็นหนึ่งดอกเหรอ
นี่นี่นี่โอ้โหเต็มเลยนี่
ไหนไหน
นี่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 
เออพี่ขาวบักคักเลยเบ้
นี่นี่นี่กองเต็มเลยนี่
นี่ไงพ่อ นี่ตรงนี้ก็มี
เออ
เขียวเลยนี่ไง
นี่ครับพี่น้อง
นี่ นี่
เห็ดเพาะครับเห็ดเพาะ
เราได้กินเห็ดอีกแล้วเมนู
โอ้โห สุดยอดเลยครับพี่น้อง
อุ้ยนี่ไงนี่ไง นี่ไงเอาเขี่ย
นี่นะครับ นี่แหละครับ อ่า ธรรมชาติเพิ่นเนรมิตมาให้แล้วครับเฮาก็ใส่มันเกิดประโยชน์นะครับเนาะ อืมเพิ่นสร้างสรรค์มาให้เฮาก็ควรแก่การอนุรักษ์นะครับป่าที่สมบูรณ์นะครับ มันก็จะขึ้นนะครับ
กระเดือยก็มี
ขี่กระเดือน
นี่แหละครับพี่น้องอุ้ยเห็ดพอครับ สุดยอดเลย
ขี่รถหาปีโป้
ว่ามันลูกหินนะครับเนาะนี่ครับโอ้เห็ดเพาะเห็ดเพาะ
อันนี้หนังไหมนี่
หนัง
เห็ดเพาะหนัง
โอ้เหรอ
เออ
ดูยังไง ล้างง่าย สะอาด
เออใช่ล้างให้ที่กินขบเพาะนั่นแหละเบ้เดินไปดู
อืม
อืม
ทางโน้นสิเผื่อมีอีก
ปุดเพาะเยลลี่
เออ ใช่เยลลี่
ไหนล่ะถุง
ไม่ไม่สาก
เนี่ยก็ยิงเบ้
อ้าวเอาถุงมาใส่
ไม่สากแล้วก็ล้างง่าย
นี่แหละครับพี่น้องครับ
เออ
อือหือเบิ่งนะครับ
เราจะได้กินเห็ด
หาแป๊บเดียวครับนี่ พี่น้อง
เอาย่างขอไปหาแถวนี้
นู่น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 
โอ้นน
กองเต็มเลยนู่น
โอ้เบ้เบ้เข้ามาทางในนี่อุ้ยนี่เบ้เยอะแยะเลย
นี่ครับพี่น้องครับ
โอ้โห
นี่เด้น่ะเธอหาแถวนั้น
นี่นี่
นั่นเด็ข้างหลังเสื้อขาวๆอะเออ
เออนี่ นะครับพี่น้องครับ
อืมแก่ไหมนี่
ไม่แก่หรอก นี่แหละครับพี่น้องเห็ดเพาะนะครับ
จะสะมาให้เห็นเลยเนาะ
ฝนตกไงเมื่อวานนี้
เราจะเก็บได้เรื่อยๆนะนี่
เออ
มันจะออกแถวนู้นเนี่ยออกดู
เราไปดูตรงหน้าศาลด้วยดีกว่านี่ดิเนี่ย
อืม
อืม
เดี๋ยวเขี่ยเขี่ยเขี่ย
นี่แหละครับพี่น้องวิถีชีวิตของลูกอีสานบ้านเฮานะครับ
นี่ดินี่นี่นี่เขานะ
ขวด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 หาครับ
เขาได้เห็นละโงกตัวพ่อ
อยู่ไหน
อันเห็นแต่ที่หน้าเราว่าแม่เราได้เห็นละโงกสามสี่ดอก
อืม เห็ดละโงกเราไม่สนครับ สนเห็ดเพาะครับ
มันไม่ได้ไปเลย
ทำไมไม่เขี่ยหาล่ะ หญิง
อ้าว
มีมีมีไปหมดเลยเด้อหาดูเด้อนี่นี่นี่มันอยู่ในป่าครับพี่น้อง
เป็นก้อนๆ
ครับมันอยู่ในป่าครับพี่น้องครับ
อยู่ตามรากไม้ชอนชัย
เอ๊ะปีโป้ไปไหน
อุ้ย
ครับโอ้
แห้งคุดแห้งเจอ
ย ได้หลายเด้อครับพี่น้องได้หลายแห้งครับ
เห็นไหมเบ้ อุ้ยนี่ไง หญิงดอกบักใหญ่เลย
ไหนครับ
นี่ เยอะแยะเลยเบ้
อื้อหือครับพี่น้องพี่
นี่ นี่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 
ขึ้นมาคักครับ
เดี๋ยวขวดหาแถวนี้ก่อน
เอาเปลือกไม้ออกดูก็ได้
เออ
ระวังยุง
ยุงก็มาแล้วแหละอันนี้ดอกใหญ่มาก
โอ้โห สุดยอดครับพี่น้องครับ
อืมดอกใหญ่มาก
นี่ครับ โอ้โห เห็ดเผาะครับ แกงใส่น้ำอเจาะครับเขาว่า
อืมอู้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 
อหย่างเบะ
เยอะแยะ
ไหนไหนไหน
นน
เอาครับไปเบิ้งครับไปเบิ้งครับ
อู้ใหญ่ใหญ่มากเลย
โอ้โห นี่แหละครับ นี่แหละครับ เขาเอิ้นเห็ดเพาะแล้วครับนี่
อืม
แม่เธอควดด้วยเด้อว่าแม่นเอาแต่ข้างบน
อือหือครับพี่น้อง
มันมันมีข้างล่างด้วย
นี่แหละครับนี่ โอ้โห เยอะแยะเลยครับนี่ครับ โอ้โหเป็นลูก
นี่ข้างในอีกนะเนี่ยดูนี่เยอะแยะ
ลูกไข่หรือลูกอีหยังนี่
เออ
ลูกไข่หรือเห็ดเพาะ
ใหญ่มาก
นี่ครับเขาก็เคลียร์เคลียร์เอาสอนเคลียร์เบิ้งนะครับ
อื้อฮือ
งัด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 มันขึ้นมาครับพี่น้อง
โอ้ย
อื้อหือ
เบิ่งเบิ่ง
นี่แหละครับ โอ้โหเบิ้งโป้มือครับน้อยกว่าอีกครับโป้มือนี่พูดแล้วครับ
เออ
โอ้ยหาแป๊บเดียวแล้วครับพี่น้อง
ใหญ่มาก
สุดยอดเลยครับโอ้โหนี่แหละครับนี่
ใหญ่มาก
มาหาเจอแต่ตอนเย็นตอนค่ำนี่แหละ มาหาแต่ยุงนี่แหละ
นี่ครับโอ้ยเห็ดเพาะยังอ่อนๆอยู่เลยครับนี่
เอ้า
นี่ครับนี่นี่
อืมข้างใน
โอ้โหลูกบักใหญ่ครับ
เสียงอีโป้หรือเปล่าอะอะ
นี่แหละครับ โอ้โห พี่น้องครับ
โอ้ยคนนี้คนนี้คนนี้เห็นแล้ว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 นอน
เออ โอ้
โอ้ยขอโทษ เหยียบเท้ากันครับ
โอ้ยนี่
โอ้ยนี่ครับพี่น้อง โอ้โห
โอ้ยเขาเอาทั้งผีดีกว่าเขาเห็นทั้งผี
อือหือนี่ครับ
อันนี้หอยนะครับ ไม่ใช่
โอ้ย
นั่นขวดตรงนั้นเด้อนั่น
หอยบอลด้วยครับพี่น้อง
หอยก็มี
อ่า
เบ้ขวดตรงพุ่นเด้อ
โอ้ลูกบักไงครับ
นั่นนั่นตรงนั้นเด้อข้างหน้าขวดไปเรื่อยๆ
อือ
นี่ใช่ไหม
เออใช่
หือ นี่แหละครับเป็นการ
นี่เบ้
หาเห็ด
โอ้
นี่พ่อ
เจอเจอยังเจอ
โอ้โหเนี่ยครับ
นี่ดอกบักใหญ่เลย
บักไงครับเบิ้งนะครับ โอ้โหโป้มือยังหน่อยครับ
เออ
นี่ดอกบักใหญ่เลย
มันอยู่ ตรงนี้ด้วย
นี่
นี่
อื้อหือนี่แหละครับโอ้ขยันขันแข็งครับ หาเห็ดครับพี่น้อง
หาเห็ดน้ำคำนี่ดอกบักใหญ่เลย
โอ้โหพูดแล้วครับโป้มือยังน้อยครับ พี่น้อง
ไข่ขาวขาว
อือหือนี่แหละครับ นี่แหละครับ
นี่เดนี่เดอุ้ยขี้เค็บขี้เค็บ
คันเกิดมันเกิดเป็นกลุ่มเป็นก้อนเลยครับ คือจังเม็ดก้อนหินเลยครับโอ้นี่ครับนี่เว้อมันเป็นเห็ดเพอหรือยังนี่
อืม
ขึ้นไว้ใหญ่แท้
ไงเฮีย
อืมเอาคลิปนี้ก็ถือว่าโดนเติบแล้วนะครับเนาะนี่หาข้าวเดียวครับ หาข้าวเดียวนะครับพี่น้อง
ข้าวเดียว
อ่า ข้าวเดียวครับ
เดี๋ยวซ้ำนี่แล้ว
ข้าวเดียวแกงข้าวเดียวเบิดครับ ครับพี่น้องโอ้ได้บักหลายครับ อ่าเอาเป็นว่าคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้กันนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้ลูกอีสาน Channel นะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปดีๆมาให้ฝากพี่น้องนะครับ อ่าคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับอาลานะครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีคร
เดี๋ยวัพอกันไหมครับผม
บ เดี๋ยวพ่อเห็ดตับเต่า
เดี๋ยวสิแกงให้มึง เดี๋ยวสิ